สวัสดีครับพี่ๆแฟนเพจชาวมิลาทุกท่านพบกับผมช่างตุ่นอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็มารีวิวรถ CRV Gen5 ตัวใหม่อันนี้นะครับ ก็ซึ่ง CRV ตัวนี้เนี่ยเป็นตัวรุ่นเล็กนะครับ ก่อนหน้านี้ก็คือไม่มีจอมานะครับ แล้วก็คันนี้นะครับไปดูกันผมบิ้วจอ Kenwood รุ่น จอ 200 มิลนะครับ ตัวใหม่ของเจ้า Kenwood เข้าไปในรถคันนี้ แล้วก็ติดชุดเครื่องเสียงของ Kenwood ซึ่งเป็นชุดอัปเกรดซึ่งเสียงดีมากๆเลย เดี๋ยวผมพาเข้าไปฟังกันครับว่าคุณภาพเสียงจะดีขนาดไหน เดี๋ยวเชิญในรถเลยครับ
โอเคครับผมแล้วตอนนี้ก็เข้ามาอยู่ในรถแล้วนะครับ ก็ลองไปดูเจ้าตัวหน้าจอ Kenwood กันเลยนะครับ ซึ่งอันนี้นะครับผมบิวจอ 200 มิลนะครับ ก็แต่งก่อเข้าไปก็ค่อนข้างจะใช้เวลานิดนึงเหมือนกันนะครับ พอสมควรเลย แต่ก็ติดตั้งเสร็จแล้วนะครับ ซึ่งผมจะมี sense เรื่องของ Kenwood ตัวนี้นะครับ คือสามารถอ่านไฟล์ MP4 ได้แล้วนะครับ แล้วก็จอเนี่ยหลังสามารถออกภาพได้ด้วยนะครับ เดี๋ยวผมค่อยพาไปดูกันนะครับ แล้วก็นี่ครับเจ้าตัว Kenwood เนี่ยพูดถึงไฮไลท์ของเขาก็คือเรื่องของการปรับเสียงต่างๆนะครับ ซึ่งฟังก์ชันตรงนี้เนี่ยก็คือถือว่า เหนือขั้นของเขาเลยทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็น equalizer ระดับ 10 band นะครับ ระบบการปรับ sub นะครับ หรือแม้แต่กระทั่งเรื่องของตำแหน่ง time alignment นะครับ สามารถที่จะปรับได้เลย เรื่องระยะทางนะครับ เป็น processor ย่อมๆระดับหนึ่งเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวผมพาไปฟังเสียงกันนะครับว่าคุณภาพเสียงเจ้าลำโพง Kenwood กับ bass box Kenwood ที่เรากำลังฮิตกันตอนนี้เนี่ยเสียงดีขนาดไหนนะครับ ซึ่งตอนแรกลูกค้าเนี่ยจะไม่ยอมใส่ bass box ผมบอกได้เลยถ้าไม่ใส่เนี่ยผิดหวังแน่นอนนะครับโอเค เดี๋ยวเราลองไปฟังเพลงกัน นะครับนี่เราก็มาเลือกเพลงนะครับ อันนี้เป็นหนังอยู่นะครับ อ่ะลองไปสายตืดกันก่อนเลย ดูเบสเหมือนเดิมครับผม ว่าเบสจะประทับใจกันขนาดไหนนะครับ ซึ่งแค่หน้าจอก็ประทับใจแล้ว เป็นไงครับ เสียงดีมากๆเลย ซึ่ง CRV คันนี้ก็คือ bass box เนี่ยเราซ่อนใต้เก้าอี้ได้นะครับคันนี้ นะครับ เหมือนตีตู้เลยนะครับ รับรอง sub bass ช่างตุ่น confirm ว่า work สำหรับการฟังในรถแน่นอนนะครับเดี๋ยวเราลองไปดูจอหลังกันนะครับ ว่าข้างหลังลูกค้าติดจอหัวหมอน Android เข้าไปรุ่นใหม่นะครับ 11 นิ้วจะสวยงามขนาดไหน โอเค แล้วเราก็เข้ามาอยู่จอหลังแล้วนะครับ ซึ่งอลังการมาก 11 นิ้วใหญ่มากๆเลยนะครับ ดูชัดเต็มตาเลยทีเดียวนะครับ ทีนี้ผมอยากจะดูตามจอหน้านะครับ เราก็เข้าแอปเลย แล้วเราก็เลื่อนไปที่ สัญญาณ auxiliary ตัวนี้นะครับ ภาพของ USB ข้างหน้าก็จะมาแล้วนะครับ โอ้ช็อตเด็ดเลยนะครับ ซึ่งรับประกันว่าผู้ชมจะเพลิดเพลินกับการดูหนังมากๆนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับ อันนี้เป็นจอ Android ด้วย ซึ่งคุณลูกค้าเนี่ยสามารถที่จะแชร์อินเทอร์เน็ต แล้วก็ดูทีวีออนไลน์ดูแอปพลิเคชันต่างๆของตัว Android ได้เลยนะครับ ซึ่งเล่นอิสระแยกก็ได้เสียบ USB แล้วก็ฟังผ่านหูฟังบลูทูธนะครับ หรือว่าหูฟังธรรมดาก็ได้แล้วแต่สะดวกเลยนะครับ โอเคก็สำหรับ CRV Gen 5 คันนี้ช่างตุ่นขอฝากไว้นะครับสำหรับใครที่มีรถ CRV แบบนี้นะครับ เป็นตัวที่ไม่มีจอมาอยากเปลี่ยนจอมาที่เราได้เลยครับ ผมรับประกันว่า work แน่นอนนะครับ วันนี้ช่างตุ่นขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ มาเสร็จแล้วพี่
ก็จบไปแล้วนะครับกับเทคโนโลยีเจ๋งในรถคันนี้นะครับ อย่าลืมกดถูกใจนะฮะกด Subscribe และกดสั่นกระดิ่งนะครับ เพื่อรับการแจ้งเตือนกับเทคโนโลยีใหม่ๆ ในรถแบบนี้นะครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ